มิตรภาพที่ดีเสมอมา มด鼩โพสต์ภาพอวยพรวันเกิดอุ๊งอิ๊งอายุครบ สามสิบเจ็ด ปีนึกอะไรสมหวัง ปรารถนาทุกอย่างลุ้นพรุ่งนี้ทักษิณกลับบ้าน มิตรภาพที่ดีเสมอมาพิธีกรดังมด鼩คชาภาโพสต์ภาพอวยพรวันเกิดอุ๊งอิ๊งแพทองธารในโอกาสวันนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมตรงกับวันเกิดซึ่งปีนี้จะมีอายุครบ สามสิบเจ็ด ปี โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพคู่กัน ลงในอินสตาแกรมสตอรี่ส่วนตัวเขียนข้อความอวยพรวันเกิดว่าสุขสันต์วันเกิดสุขกายสุขใจ นึกอะไรสมหวังปรารถนาทุกอย่างทุกประการ ก่อนหน้านี้อุ๊งอิ๊งหรือนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยยืนยันว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ และการเดินทางกลับของนายทักษิณจะถือเป็นของขวัญให้กับคนในครอบครัว และถือเป็นของขวัญวันเกิดของตนเองอีกด้วย ทั้งยังบอกอีกว่าตนเองยังคงห่วงเรื่องความปลอดภัยในทุกเรื่องของนายทักษิณ รวมถึงเรื่องสุขภาพ เนื่องจากเมื่อมาถึงประเทศไทยนายทักษิณจะยังไม่ได้เข้าบ้าน จึงห่วงในเรื่องของสุขภาพและความปลอดภัยโดยรวม และยืนยันว่าการเดินทางกลับมาครั้งนี้ ไม่ได้เป็นตัวประกันทางการเมือง การเดินทางกลับครั้งนี้มาในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ที่เดินทางกลับบ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง หลัง สิบเจ็ด ปีที่ผ่านไปอยากจะกลับมาเลี้ยงหลาน เรื่องนี้คือจุดประสงค์หลัก